สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้ผมจะพามา เอ่อ เรียกว่าอะไรดี ปั๊มเลเวลผจญภัย ปั๊มสมุดหนังสือ อี พี หรือเงิน อะไรก็ได้ประมาณนั้นนะครับ โดยการที่ก่อนอื่นเลยแนะนำให้รู้จักก่อน เข้าไปที่สมุดผจญภัยไปที่ปราบปรามนะครับ คุณจะพบว่ามันจะมีไอ้ฟ้าฟ้าเอ้ยกับไอ้ทองทองนะ มันมันคือดอกไม้แห่งความมั่งคั่งกับดอกไม้แห่งการชี้แนะ สองอย่างเนี้ย <coughs> เกิดตลอดเวลา มีให้เราเล่นตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเงินนะครับ ให้ไปที่ดอกไม้แห่งความมั่งคั่ง ถ้าคุณต้องการพวก อี เอ็กซ์ พี นะ สมุดสกอร์ อี เอ็กซ์ พี ตัวละคร ให้ไปที่ดอกไม้แห่งการชี้แนะ ดอกไม้แห่งมั่งคั่งและชี้แนะเนี่ย เมื่อคุณกด เอ็ม ขึ้นมา คุณจะเห็นว่ามันจะอยู่ในแผนที่เสมอนะครับ อยู่ตรงนี้กับตรงนี้ ถ้าคุณอยากท้าทาย คุณไปท้าทายได้เลยนะครับ ไปท้าทายเสร็จปุ๊บ มันจะมี monster ออกมาสองชุด ให้คุณได้สู้ ได้ฝึกทักษะ ได้ลุย พอสู้เสร็จ มันจะมีดอกไม้เกิดขึ้นมา ตรงนี้แหละ ในการที่คุณจะเคลมดอกไม้ เคลมของรางวัลจากดอกไม้ คุณจะต้องใช้สิ่งนี้นะครับ อ่า นี่ Origin Resin เนี่ยครับ เขา Origin Resin เนี่ย มันจะสามารถมาฟื้นฟูได้เรื่อยๆ ในระหว่างวันนะครับ แล้วมันจะเต็มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ สำหรับคนที่ขยัน คุณล่าไอ้นี่ไปเลย จน Origin Resin คุณหมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อน หนามพวกนี้ทำให้เราสู้ลำบากนะครับ
試合をしよう。
อย่าสู้ใกล้หนาม นี่มาละ นะครับ
こいつはどうだ？
สองชุดนะครับ สองชุด สองชุด
やっ。ふっ。こいつはどうだ？おとなしくしやが。お前って本当に。
ทีนี้ก็จะมีต้นไม้ขึ้นมานะครับ ให้เราเคลม เนี่ย สัมผัสนะครับ เคลมจะต้องใช้ Original Resin ยี่สิบ อัน ได้อะไรบ้าง คุณจะได้ อี พี ผจญภัยร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็สุ่ม นี่ ของรางวัลพวกนี้ อ่ะ มาดูนะครับว่าใช้จริงไหม เห็นไหม Original Resin หมดลงแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังสามารถฟื้นฟูได้นะ เห็นไหม เขียนว่าฟื้นฟูครั้งต่อไป เจ็ดนาทีสามสิบ ก็คือมันจะฟื้นฟูให้ แปด นาทีต่อ หนึ่ง อันนะครับ ฟื้นฟูโดยสมบูรณ์ภายใน สอง ชั่วโมง สี่สิบ นาที ทีนี้ดอกไม้ไปไหนแล้ว ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ ก็อยู่ตรงนี้ อ่ะ คุณก็ไปสแปมต่อครับ ถ้าถามว่า เอ่อ แรงค์ผจญภัยขึ้นเร็วๆ ทำยังไง ก็สแปมไอ้ตัวนี้นี่แหละครับ นอกเหนือจากการทำ quest นะ ทำ quest อ่า ทำภารกิจ ทำนู่นทำนี่ ก็ทำไอ้นี่นี่แหละครับ อันนี้เป็นดอกไม้ ดอกไฟ ดอกไฟ
こいつはどうだ？
มี อันนี้ผมเลเวลเยอะนะครับ มีคน มีคำขอเข้าสู่เกม ซึ่งตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่นะ เดี๋ยวยัง ยังไงยังไม่ ยังไม่ทำนะครับ ถ้าเลเวล อ่า Adventure สิบหก นะครับ จะสามารถจอยกันได้ มอนสเตอร์ธาตุไฟอย่างเงี้ย เราใช้
おとなしくしやがれ。風邪ひくなよ。おとなしくしやがれ。お前って本当にせっかちだな。これ。これ。おとなしくしやがれ。ほこれ。やっ。
これ。
ลองเคลมดูอีกทีนะครับ สังเกตดู อี พี เห็นไหม ได้มาอีกร้อยหนึ่งแล้วนะครับ อ่า
相手を間違えたな。逃げ場はないぞ。くらえ。
はあ。
撤退だ。引くぞ。相手を間違えたな。
てや。
発百中。
へっ、たあ。
狩人が
เรียบร้อยนะครับ ผม skip skip มา อันนี้เป็นดอกที่หกนะ อ่าเช็คว่าดอกที่หกจริงไหมนะครับ นี่ หมดแล้วนะ เพิ่งฟื้นฟูมาหนึ่งนะครับ ฟื้นฟูโดยสมบูรณ์ สิบห้า ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะครับ เอ่อ ระหว่างเล่นเราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆก็ได้ ส่วนดอกไม้ก็ย้ายไปอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่ การที่ผมเล่น หก ดอก หก ครั้ง ก็ได้ อี พี ผจญภัยมาแล้ว หกร้อย นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ไม่สูญเปล่า แต่ถ้าคุณอยากเล่นต่อ อ่า ถ้าอยากเล่นต่อนะครับ กดที่ตรงนี้เลยบวก สามารถใช้ Primo Gem นะครับ ห้าสิบ อัน เพื่อฟื้นฟูได้ หกสิบ วันนี้ยังสามารถเสริมได้อีก หก ครั้งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลอง ลองยืนยันดูนะ เห็นไหม ได้ หกสิบ ใช่ไหมครับ อ่า วันนี้ได้อีก ห้า ครั้ง ดังนั้นคุณจะใช้ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ <laughs> แต่ว่ามันจะใช้เยอะขึ้นเห็นไหม เมื่อกี้ใช้ ห้าสิบ คราวนี้ใช้ร้อยหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ละกัน เต็มที่ผมก็ใช้แค่วันละครั้งนะครับ ได้ หกสิบ ก็ได้อีก เอ่อ อีก สาม รอบนะครับ ก็ได้อีก สาม รอบนะ เรียบร้อยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ยังไงก็ถูกใจ Subscribe ช่องได้ ขอบคุณที่ตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ